ไม่ติดหรู แม้เป็นพระเอกดัง ภาพปัจจุบันอ้น รติพงษ์ อดีตคู่จิ้นอั้มพัชราภา ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ช่อง 7 สี ส่งนางเอกสาวดาวรุ่งอั้มพัชราภา ประกบพระเอกหน้ามนจากเวทีดัชชี่ อ้น รติพงษ์ ในละครเรื่องพลับพลึงสีชมพู ซึ่งเป็นละครเย็นที่มีกระแสที่ดีมาก จนคู่พระเอกนางเอกเป็นที่ถูกกล่าวถึงและยกให้เป็นคู่ขวัญหรือคู่จิ้นในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ และเรียกได้ว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับอดีตพระเอกหนุ่มอ้น รติพงษ์ ภู่มาลี ซึ่งหายหน้าจากวงการบันเทิงไปนานมาก หนุ่มอ้นมาจากต้นสังกัดดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น และดาราวิดีโอช่อง 7 ซึ่งโด่งดังมาจากการเล่นละครแนวจักรจักรวงวง และเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชนะการประกวดดัชชี่บอยแอนด์เกิร์ลในปีพุทธศักราช 2541 นั่นเอง หลังจากนั้นหนุ่มอ้นก็ได้เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดโดยผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของหนุ่มอ้น มีชื่อเรื่องว่าสวัสดีบ้านนอก ซึ่งเข้าฉายในปีพุทธศักราช 2542 และหลังจากนั้นหนุ่มอ้นก็มีผลงานละครตามมามากมายหลายเรื่อง เช่นพลับพลึงสีชมพู โดยแสดงคู่กับอั้มพัชราภา ดุจฟ้าไร้ดาว นางสาวส้มหล่น และคู่ป่วนอลวนเป็นต้นนอกจากนี้หนุ่มอ้นยังมีผลงานละครย้อนยุค หรือแนวจักรจักรวงวงอีกหลายเรื่องด้วยกัน และเรื่องที่เป็นที่รู้จักอย่างมากนั้นก็คือเรื่องอุทัยเทวี เกาะกายสิทธิ์ เทพสังวาล และดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง โดยปัจจุบันอ้น รติพงษ์มีอายุ 41 ปี และยังออกมาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไป วิถีชีวิตที่ไม่ติดหรู แม้เคยเป็นพระเอกดังมาก่อน อีกทั้งยังดูแลตัวเองคงความหล่อเหลา เหมือนครั้งยังเป็นพระเอกดังไม่มีเปลี่ยนเลย อีกทั้งหนุ่มอ้นยังมีหวานใจสุดสวย เป็นสาวนอกวงการที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา พอเธอทำงานในสมาคมกีฬาประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นสมาคมแห่งประเทศไทยอีกด้วยโดยล่าสุดหนุ่มอ้นได้ผันตัวเข้ามาทำงานด้านเบื้องหลัง ขึ้นแท่นผู้กำกับละครเต็มตัวเป็นเรื่องแรก นั่นก็คือเรื่องมนต์การบันดาลรัก โดยได้นักแสดงคู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงสุดดัง โบมิก มารับบทเป็นพระนางในละครเรื่องนี้ให้อีกด้วย